มันเป็นความฝันสูงสุดของ ศิลปินหลาย ๆ คนครับ บทที่คลั่งรัก บทที่มันต้องรักใครสักคนหนึ่ง สวัสดีครับ ผม Gemini นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวชีวิตตัวเองที่ผ่านมา ในปีนี้นะครับ 5 ข้อ ปีนี้เป็นปีที่ได้ทำอะไรเยอะครับ ได้ทำอะไรใหม่ ๆ เต็มไปหมดเลย ได้รู้จักคนใหม่ ๆ ด้วย สิ่งแรกที่ได้ทำก็คือการเล่นซีรีส์ครับ แฟนผมเป็นประธานนักเรียนจบไปนานแล้ว ใช่ อันนั้นคืออย่างแรกนะครับ อย่างที่ 2 ก็การเล่นคอนเสิร์ตครับ ครั้งแรกแบบจริงจังเลย คือตอนนั้นมีคอนเสิร์ตที่ยูเนียนมอลล์ครับ เป็น คอนเสิร์ตแฟนผมเป็นประธานนักเรียนหลังจบซีรีส์ใช่ อันนั้นคือคอนเสิร์ตแรก คอนเสิร์ตที่ 2 เป็น LOL อันนั้นรวมหลาย ๆ คู่เลยของ GMMTV มารวมกันครับ แล้วก็คอนเสิร์ตที่ 3 ก็คือคอนเสิร์ต Gemini 4 ที่ Impact ครับ อย่างที่ 3 ก็คือการได้รู้จักคนใหม่ ๆ แล้วกัน ด้วยความที่เราไม่เคยทำงานในวงการบันเทิงมาเยอะขนาดนี้มาก่อน ก่อนหน้านี้ไม่เคยทำเลย ก็รู้สึกว่ามีอะไรแปลกใหม่และให้เราเรียนรู้ อย่างที่ 4 ก็คือต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น ต้องเรียนรู้การแบ่งเวลาระหว่างงานกับการเรียน อย่างที่ 5 คือการได้รู้จักแฟนคลับครับ ด้อมคุณหนูใช่ คือเป็น ครั้งแรกที่ มีแฟนคลับ เยอะขนาดนี้ แล้วก็ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนที่ support กัน แล้วก็ติดตามตารางงานของผมที่มีทั้งประเทศไทยต่างประเทศด้วย ผมมีไปทัวร์ต่างประเทศกับเพื่อนๆของผมเต็มเลย ใช่ดีใจที่ได้เห็นทั้งแฟนคลับในไทยแล้วก็แฟนคลับต่างประเทศด้วยครับ ขอบคุณมากครับ อยากร้องเพลง อยู่ที่ ราชมัง ใช่ มันเป็นความฝันสูงสุดของ ศิลปินหลาย ๆ คนครับ นับว่าเป็นเกียรติมาก ๆ ครับ ถ้าได้ไปร้องเพลงที่นั่นครับ อย่างที่ 2 อยากทำอะไรเหรอ อยากทำอัลบั้มครับ อยากทำอัลบั้ม เป็นอัลบั้มเพลงของผม เป็นจุดสตาร์ทของศิลปินคนคนหนึ่งที่จะมีอัลบั้มของตัวเอง แล้วมันรู้สึกแบบมันจะได้ลงไอเดียจริง ๆ มันจะได้ทำ มันจะได้เข้าไปอยู่ในการ ทำเพลงจริง ๆ ก็อยากลองดูครับ แล้วก็อย่างที่ 3 อยากลองเล่นซีรีส์ใหม่ ๆ ครับ เพราะก่อนหน้านี้ผมจะเคยเล่นแต่บทที่เป็นคนดีมาซะส่วนใหญ่ บทที่คลั่งรัก บทที่มันต้องรักใครสักคนหนึ่ง ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากรักใครละ ผมอยากเป็นคนเลวละ หรือว่าอาจจะไม่ต้องเป็นคนเลวก็ได้ แต่อาจจะเป็นแบบไขปริศนาอะไรเงี้ย แบบ feel adventure อยากลองทำอะไรใหม่ๆดูครับ อย่างที่ 4 อยากลองเล่นหนังดูครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเล่นซีรีส์มาใช่ไหม ผมอยากรู้ว่า feel มันจะต่างจากการเล่นซีรีส์หรือเปล่า การเล่นหนังเนี่ย ผมก็เป็นคนที่ดูหนังค่อนข้างบ่อย แล้วก็อยากเห็นตัวเองอยู่ในหนังที่ตัวเองไปดูครับ อย่างที่ 5 ผมอยากรู้ว่าการที่ต้องโฮลคอนเสิร์ตคนเดียวจริง ๆ กับการที่มันมี เพื่อนๆ2คนอย่างเงี้ยมันต่างกันยังไง มันต้องใช้ ทุกอย่างที่เรามีจริง ๆ ก็อยากลองดูครับว่าตัวเองจะทำได้หรือเปล่าครับ อยากลอง challenge ตัวเองดูครับ และนี่คือ 5 อย่างที่ผม รีวิวตัวเองไปในปีนี้และ 5 อย่างที่อยากทำในอนาคตครับ เจอกันครับ บ๊ายบายครับ